ไม่น่าเป็นศิลปะที่เกี่ยวข้องกับสุโขทัย
หลวงพ่อลอยน้ำแล้วชาวเรือไปพบอาราธนามาอันนี้เป็นไปได้จริง แต่ว่าพระสามพี่น้องเนี่ยถือว่าเป็นไปเกินจริง เชื่อว่าน่าจะมาจากชาวมอญครับที่อยู่อาศัยในลำน้ำแม่กลอง
ก็ช่วงที่สร้างป้อมพิฆาตข้าศึกอะครับ อันนี้ก็เป็นพวกมอญไปสร้างเหมือนกัน ป้อมนี้ก็อยู่แถวๆวัดเพชรสมุทรนั่นแหละฮะ
สวัสดีครับคุณผู้ชม หลวงพ่อบ้านแหลมเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในบ้านเราองค์หนึ่ง แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่ทราบประวัติแท้ๆ ยังไม่ทราบอายุของพระพุทธรูป รวมถึงตำนานของหลวงพ่อเองเนี่ยก็มีซ้อนกันนะครับสองตำนาน ผมอยากชวนคุณผู้ชมครับมาช่วยกันหาข้อมูลที่แท้จริงของหลวงพ่อบ้านแหลม ประวัติโดยย่อของหลวงพ่อบ้านแหลมก็คือพระพุทธรูปองค์นี้ลอยน้ำนะครับ แล้วก็ชาวเรือบ้านแหลมไปพบเข้าก็อาราธนามาขึ้นที่แม่กลองที่วัดแห่งนี้ซึ่งแต่เดิมชื่อว่าวัดศรีจำปา เป็นวัดในสมัยอยุธยาตอนปลายนะครับ ตอนนั้นยังเป็นวัดเล็กๆอยู่ ตั้งใจจะไปที่วัดใหญ่ แต่ว่าด้วยเหตุใดก็ตามนะครับ ไม่สามารถนำพระพุทธรูปไปถึงได้ ก็อาราธนามาขึ้นที่นี่ ต่อมาวัดนี้ได้รับการบูรณะในสมัยรัชกาลที่สาม ที่เห็นเป็นพระอุโบสถหลังนี้นะครับ เป็นศิลปะในช่วงรัชกาลที่สาม แล้วก็เป็นที่รู้จักมากขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้า จากวัดศรีจำปาเปลี่ยนมาเป็นวัดบ้านแหลม ท้ายที่สุดก็เป็นวัดเพชรสมุทรวรวิหาร อยากชวนคุณผู้ชมนะครับมาพิจารณาลักษณะของพุทธศิลป์พระพุทธรูปองค์นี้กันก่อน เพราะว่าข้อมูลในเว็บไซต์บ้างก็บอกว่าเป็นศิลปะสุโขทัยบ้างก็บอกว่าเป็นศิลปะอยุธยาตอนต้น ผมโทรพูดคุยกับอาจารย์ฉัตรินเพียรธรรม ที่วัดเพชรสมุทรก็จะมีพระพุทธรูปคือหลวงพ่อบ้านแหลม หลายๆเว็บเนี่ยก็จะให้ว่าเป็นพระพุทธรูปในสมัยสุโขทัยต่ออยุธยา เราจะมีวิธีพิจารณาได้ยังไง
โอ้ จริงๆพระพุทธรูปองค์นี้นะครับเป็นที่ถกเถียงกันทั้งชาวบ้านและนักวิชาการเลยนะครับแต่ว่าในแง่ของประวัติศาสตร์ศิลปะมันมีข้อน่าสงสัยหลายอย่าง คือลักษณะพระพุทธรูปองค์นี้ถ้าดูโดยภาพรวมก็คือเป็นพระพุทธรูปน่าจะเป็นวิทยาตอนปลายแต่มันก็จะมีลักษณะบางอย่างที่มีความเป็นรัตนโกสินทร์ผสมอยู่ด้วย อย่างเช่นลักษณะของพระที่เป็นปางอุ้มบาทเนี่ยนะครับซึ่งโอเคมันก็มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วนะครับแต่ว่าถ้าไปเทียบกับพระปางอุ้มบาทองค์อื่นๆในสมัยอยุธยาเนี่ยมันก็จะมีส่วนของจีวรที่แตกต่างกัน และที่สำคัญก็คือเนื่องจากว่าองค์พระเนี่ยติดอยู่กับฐานแล้วก็ฐานเนี่ยจะเป็นฐานบัวคลุ่มรองรับองค์พระเหมือนว่าท่านประทับยืนอยู่บนดอกบัวแล้วก็มีฐานสิงห์รองรับซึ่งอันเนี้ยไม่น่าเป็นศิลปะที่เกี่ยวข้องกับสุโขทัย อย่างมากก็คงน่าจะเป็นได้อยุธยาตอนปลายจนถึงรัตนโกสินทร์ตอนต้น หรือเป็นพระที่ถูกดัดแปลงแก้ไขในสมัยรัตนโกสินทร์ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ
ถ้าดูจากพุทธลักษณะหรือว่างานพุทธศิลป์แล้วนะครับก็เท่ากับว่าตัดศิลปะสุโขทัยออกไปแล้วก็อยุธยาตอนต้นออกไปได้เลย ภาพกว้างๆก็คือเป็นงานในสมัยอยุธยาตอนปลายต่อต้นรัตนโกสินทร์ อาจารย์วรณัย พงศาชลากรก็ให้ความเห็นไปในทำนองเดียวกัน คือดูทีแรกเนี่ยจะเหมือนกับเป็นงานในสมัยอยุธยาตอนปลายแต่ว่าถ้าเจาะไปที่ฐานเนี่ยมีหลายจุดที่ทำให้นึกถึงงานในสมัยรัตนโกสินทร์ช่วงรัชกาลที่สาม ยกตัวอย่างส่วนฐานสิงห์ที่ไม่ได้โค้งแอ่นบวกคลุ่มที่มีกลีบซ้อนกันสามชั้นแล้วก็มีเกสรขึ้นมาสูงซึ่งก็นิยมในสมัยรัชกาลที่สามด้วย หลวงพ่อบ้านแหลมที่จริงมีตำนานซ้อนกันสองตำนานนะ ตำนานแรกก็คือหลวงพ่อลอยน้ำแล้วก็ชาวเรือไปพบเข้าจากนั้นก็อาราธนามาที่วัดแห่งนี้ ส่วนตำนานที่สองเนี่ยเป็นเรื่องของพระพี่น้องสามองค์ตกลงกันองค์หนึ่งเนี่ยไปขึ้นที่วัดโสธร องค์หนึ่งมาขึ้นที่วัดบางพลีใหญ่ในอีกองค์หนึ่งมาขึ้นที่นี่ หรือว่าจะมีสำนวนสามพี่น้องคล้ายกันอยู่นะครับ อีกแบบหนึ่ง ก็คือเป็นพี่น้องสามคนสร้างพระสามองค์แล้วแต่ละองค์ก็ไปผุดขึ้นในแต่ละที่ แต่ว่าตำนานสามพี่น้องเนี่ยเป็นไปได้ยากเพราะว่าพระสามองค์เนี่ยอยู่กันคนละยุคเลยนะครับคือยุคสุโขทัย อยุธยาแล้วอันนี้ค่อนมาทางรัตนโกสินทร์ ในขณะเดียวกันพระสมณโคดมเนี่ยก็ไม่ได้มีพี่น้อง ที่มีพี่น้องจริงๆอ่ะน่าจะเป็นคนเล่ามากกว่า ในสองตำนานเนี้ยต้องเลือกนะครับอย่าเอามาผูกรวมกันผูกรวมกันเนี่ยจะช่วยเติมเต็มความรู้สึกแต่ว่าในแง่ของหลักฐานเนี่ยจะยิ่งแย่ไปกันใหญ่ โดยส่วนตัวผมมองว่าตำนานที่ว่าหลวงพ่อลอยน้ำแล้วชาวเรือไปพบอาราธนามาอันนี้เป็นไปได้จริงแต่ว่าพระสามพี่น้องเนี่ยถือว่าเป็นไปเกินจริงเชื่อว่าน่าจะมาจากชาวมอญครับที่อยู่อาศัยในลำน้ำแม่กลองที่จริงก็อยู่มาตั้งแต่ในสมัยอยุธยาละแต่ว่าในช่วงธนบุรีแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยรัชกาลที่สามนะครับมีชาวมอญเข้ามาอยู่อาศัยที่นี่ชัดเจนยิ่งขึ้นในช่วงที่สร้างป้อมพิฆาตข้าศึกในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ ผมโทรไปคุยกับคุณอัฐพงษ์บุญสร้างเกี่ยวกับเรื่องนี้
ฮัลโหลสวัสดีครับอาจารย์ครับ
คือ
ครับ
สนใจเรื่องชาวมอญที่อยู่ในละแวกวัดเพชรสมุทร
ครับ
ที่นั่นเคยมีชาวมอญไปอยู่ด้วยหรือเปล่าครับ
ก็มอญแถวนั้นมีกันมาเรื่อยๆอาจารย์มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยามีมากันแล้วครับ ถ้าเกิดว่าที่เจอล่าสุดนะอาจารย์ก็ช่วงที่สร้างป้อมพิฆาตข้าศึกอะครับ อันนี้ก็เป็นพวกมอญไปสร้างเหมือนกันป้อมนี้ก็อยู่แถวๆวัดเพชรสมุทรนั่นแหละฮะแต่ว่าเขารื้อไปแล้วนะฮะ
อืมที่เป็นโรงพยาบาล
ใช่คือช่วงเวลาเนี่ยจะใกล้เคียงกับป้อมฉะเชิงเทรา
ชาวมอญเขามีความสามารถในเรื่องการสร้างป้อมใช่ไหมเพราะว่าเห็นในพงศาวดารก็พูดอยู่เนืองๆ
ใช่ครับก็อย่างน้อยก็เผาอิฐครับอาจารย์อิฐมอญเหมือนอย่างอันนี้ยกตัวอย่างอย่างที่ฉะเชิงเทราอย่างเงี้ยพอสร้างป้อมเสร็จใช่ไหมอาจารย์ชุมชนเนี่ยเขาก็จะมีการกระจายชุมชนอยู่แถวๆเนี้ยในกลุ่มนึงแล้วก็เผาอิฐขายด้วย พวกคนจีนคนอะไรเงี้ยเขาก็ซื้ออิฐจากคนมอญเนี่ยมาก่อมาสร้างกันอะไรกันเงี้ยครับก็คือเนี่ยที่ชื่ออิฐมอญพวกมอญไปสร้างเหมือนกัน
นี่ผมพลอยนึกถึงหลวงพ่อวัดบางพลีใหญ่ด้วยนะเนี่ยนั่นก็มีตำนานพระลอยน้ำเหมือนกันที่นั่นไม่มีป้อมใช่ไหม
ครับ ไม่มีครับแต่ว่าแต่ว่าเส้นสำโรงเนี่ย มีมอญจะชัดๆเลยก็อยู่ตรงที่คลองบางเหี้ยครับอาจารย์หรือทุกวันนี้เรียกคลองด่านนะฮะอันนั้นก็มีมอญเหมือนกัน วัดสร้างโศกนั่นก็วัดมอญ มอญกระจายตัวหมดเลยครับตามลำคลองเนี่ย
ในตำนานจะบอกว่าพระสามองค์เป็นพี่น้องกันแต่ผมฟังแบบนี้ผมรู้สึกว่าชาวมอญสองสามชุมชนนี้ต่างหากที่เป็นพี่น้องกัน
อืม ใช่ครับมันมีความเชื่อมโยงฮะ
ป้อมนี้ตอนนั้นรัชกาลที่สามสร้างขึ้นมาเพราะว่าท่านหวั่นเกรงภัยที่จะมาจากการล่าอาณานิคมเหรอฮะ
อันนี้มันเป็น ข้อเสนอส่วนบุคคลก่อนดีกว่าอาจารย์ ตอนแรกๆถ้าเราชื่อป้อมที่มีการพระราชทานชื่อในกลุ่มของปีสองสามหกแปดมาไล่ดูอาจารย์ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มของแม่น้ำเจ้าพระยากับแม่น้ำฝั่งตะวันตกส่วนฝั่งที่เป็นแม่น้ำตะวันออกออกมาเนี่ยจะอยู่ตั้งแต่สองสามเจ็ดเจ็ดเป็นต้นมานั่นคืออยู่ในช่วงของอานามสยามยุทธ ผมมองว่ามันเกี่ยวกับตอนที่อังกฤษมาตีพม่าครั้งแรกฮะ อังกฤษเขาชนะพม่าแล้วก็เจอในหมายรับสั่งของรัชกาลที่สามอะครับประมาณสองสามหกแปดสั่งให้พระราชทานชื่อป้อมฮะจะมีป้อมเยอะมากประมาณห้าสิบกว่าป้อมที่มีการรอพระราชทานกันมาครับ อันนี้มันก็จะเกี่ยวข้องกับศึกเจ้าอนุวงศ์สองสามหกเก้าด้วยเพราะว่าตอนที่เจ้าอนุวงศ์เขาบุกทัพลงมาเนี่ยเขาบอกว่าจะไปช่วยสยามป้องกันปากแม่น้ำไม่ให้พวกอังกฤษมาบุกเข้ามา อีกอันหนึ่งก็คือนิราชฉะเชิงเทราอันนี้ก็คือช่วงสองสามหกเก้าก็คือตอนที่ปราบเจ้าอนุวงศ์มันมีสองทัพทัพหนึ่งส่งไปทางบกใช่ไหมอาจารย์ไปทางสระบุรีขึ้นไปแต่อีกทัพหนึ่งของพระองค์เจ้าธินกรที่เนี่ยมาเขียนนิราชฉะเชิงเทราเนี่ยเขาไปทางน้ำใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าทัพเรือเนี่ยต้องถอยทัพลงมาเลยเพราะว่ามันมีข่าวว่าอังกฤษจะบุกเขาก็เลยต้องเอาทัพเรือเนี่ยมารักษาปากแม่น้ำแสดงว่าช่วงรสามเนี่ยก็มีความไม่แน่นอนกับพวกฝ่ายอังกฤษอยู่เหมือนกัน ผลกระทบหลังจากตัวเนี่ยจึงกำเนิดการสร้างป้อมมาหลายๆป้อมแม่น้ำท่าจีนก็ป้อมวิเชียรโชดก แล้วก็ส่วนแม่น้ำแม่กลองนี่ก็ป้อมพิฆาตข้าศึก ส่วนแม่น้ำเจ้าพระยาอันนี้ก็สมุทรปราการก็มีหลายป้อม คนที่ส่งมาเนี่ยก็คือพวกคนมอญมอญที่มาจากพญาเจ่งอ่ะตั้งแต่สมัยเจ้าตากอ่ะ
ผมพอจะเห็นภาพอยู่ระหว่างลาวกับมอญเนี่ยลาวเนี่ยจะเก่งเรื่องไม้ส่วนงานที่เป็นอิฐ
ครับ
ในประเทศลาวมีบ้างแต่ไม่ได้มากแต่ว่าถ้าเราไปรัฐมอญเราจะเห็นเลยว่าเมื่อก่อนเขายิ่งใหญ่มากแล้วเขาสร้างงานสถาปัตยกรรมที่เป็นงานอิฐอะจำนวนมากเพราะฉะนั้นการที่เขาเก่งเรื่องการสร้างป้อมอิฐขนาดใหญ่เนี่ยถ้าดูจากผลงานที่เขาเคยทำในรัฐมอญคือเราจะเห็นภาพชัดมาก
ครับ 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 อืม ใช่ครับ
คุณผู้ชมดูภาพตรงนี้นิดนึงนะครับ จุดที่เป็นโรงพยาบาลปัจจุบันนี่แหละคือจุดที่เคยเป็นป้อมพิฆาตข้าศึก แต่ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับก็รื้อป้อม แล้วก็เปลี่ยนเป็นโรงเรียนพลทหารเรือที่หนึ่ง จากนั้นในสมัยรัชกาลที่หกก็มีการยุบโรงเรียนในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบห้าแล้วก็ยกให้กับกระทรวงมหาดไทยสร้างเป็นศาลากลางจังหวัดครับ จนกระทั่งช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อย ก็ย้ายศาลากลางจังหวัดไปที่ใหม่ส่วนที่นี่ต่อมาก็สร้างเป็นโรงพยาบาล แล้วก็ภาพนี้เป็นลำน้ำแม่กลอง คนท้องถิ่นเล่าว่าจะมีชาวมอญอยู่อาศัยไม่เฉพาะตรงนี้นะครับ ต้นน้ำในกาญจนบุรีก็มีกลางน้ำในจังหวัดราชบุรีก็มีแล้วก็ปลายน้ำที่สมุทรสงครามนี่ก็มี ส่วนภาพนี้ผมขออนุญาตนำมาจากเพจของมอญศึกษามอญสตัดดี้ เป็นภาพที่ปรากฏอยู่ในรัฐมอญ คือรัฐมอญเนี่ยเขาจะมีตำนานเรื่องพระพุทธรูปลอยน้ำอยู่แล้วนะครับ คือกษัตริย์แล้วก็พระในลังกาได้ลอยพระพุทธรูปองค์สำคัญสี่องค์ซึ่งก็แทนพระพุทธเจ้านะครับ ข้ามมหาสมุทรแล้วก็มาขึ้นที่รัฐมอญทั้งสี่บ้านเมือง ชาวมอญก็จะจดจำตำนานนี้นะครับคราวที่เรากวาดต้อนหรือว่าพาชาวมอญเข้ามาในภาคกลาง ก็นำเอาตำนานนี้ติดมาด้วย แล้วก็มาผูกเข้ากับพระพุทธรูปสำคัญในชุมชนของตน ทั้งนี้เรื่องราวของหลวงพ่อบ้านแหลมเนี่ยยังไม่ปรากฏชัดในสมัยต้นรัตนโกสินทร์นะครับ คือมีนิราศเมืองเพชรของสุนทรภู่ในปี สองพันสามร้อยแปดสิบแปด เล่าถึงหลวงพ่อวัดเขาตะเครา ซึ่งจริงๆน่าจะมีปรากฏอยู่บ้างเพราะว่าสององค์นี้จะมีตำนานผูกกันแต่ก็ไม่ปรากฏ แล้วก็มีนิราศพระแท่นดงรังของสามเณรกลั่น ในช่วงปี สองพันสามร้อยเก้าสิบหก นะครับที่ปรากฏเรื่องของหลวงพ่อวัดบางนางลี่ แต่ก็ไม่ปรากฏหลวงพ่อบ้านแหลม จะมาปรากฏชัดๆนะครับก็คือในสมัยต้นรัชกาลที่ห้าคือในปี สองพันสี่ร้อยสิบหก ได้เกิดโรคระบาด คือในข้อมูลเว็บไซต์ของทางสำนักพุทธเนี่ยได้เล่าว่าเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสิบหก เนี่ยเกิดอหิวาตกโรคระบาดหนัก ทั้งในกรุงเทพแล้วก็หัวเมืองผู้คนเนี่ยล้มตายกันไปมากเลยแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยก็จะเรียกว่าโรคหา ตอนนั้นท่านเจ้าคุณสนิทนะครับ เจ้าอาวาสวัดบ้านแหลม ก็นำคาถาที่ปรากฏอยู่ในพระหัตถ์ซ้ายแล้วก็พระหัตถ์ขวาของหลวงพ่อเนี่ยมาสวดทำน้ำพุทธมนต์ ที่พระหัตถ์ขวาจะมีคาถาว่านะมะระอะ ส่วนที่พระหัตถ์ซ้ายจะมีคาถาว่านะเทวะอะ ก็ปรากฏว่าคนที่นำไปดื่มไปอาบเนี่ยก็รอดจากโรคห่าครั้งนี้ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่ทำให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ไม่แน่ว่านี่น่าจะเป็นเหตุการณ์ใหญ่ คือเหตุการณ์ในปี สองพันสี่ร้อยสิบหก ที่เกิดโรคระบาดเนี่ย ที่ทำให้พระพุทธรูปองค์สำคัญองค์อื่นๆ เช่นหลวงพ่อโสธร ก็มีชื่อเสียงไปด้วย รวมถึงในช่วงรัชกาลที่ห้านี้มีการเลิกทาส ชาวมอญในชุมชนต่างๆ ก็ไปมาหาสู่กันสะดวกยิ่งขึ้น อาจจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ช่วยทำให้เกิดการเชื่อมตำนานพระสามพี่น้อง คู่ขนานกันกับความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อที่คนในท้องถิ่นเองเนี่ยรับทราบกันดี แล้วก็ในสมัยรัชกาลที่ห้านี้ทางสำนักพุทธยังบันทึกข้อมูลเอาไว้ด้วยว่าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าน่าจะเคยเสด็จขึ้นมานมัสการ เพราะว่าปรากฏหลักฐานที่พระองค์ทรงรับสั่งว่าวัดอัมพวันทรุดโทรมมาก หาสมภารดีๆไปอยู่ไม่ได้ไม่เหมือนวัดบ้านแหลม วัดบ้านแหลมมีหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ที่คนนิยมนับถือกันมาก นอกจากนี้ยังมีหลักฐานนะครับว่าที่วัดเนี่ยได้รับพระราชทานเครื่องราชสักการะให้แก่หลวงพ่อบ้านแหลมอีกด้วย แล้วก็ถัดมานะครับ สมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรี พระบรมราชินีนาถ เสด็จไปเมืองสมุทรสงคราม ให้คนเนี่ยนำเครื่องสักการะไปถวาย แล้วก็รับสั่งว่าขอพระรานิสงส์แห่งความเลื่อมใสจงดลบันดาลให้หายประชวร เมื่อเสด็จกลับถึงกรุงเทพไม่นานก็หายประชวร พระองค์ก็เลยทรงพระราชทานปัจจัย แปดร้อย บาท เพื่อปฏิสังขรณ์วัดบ้านแหลม ข้อความนี้มีอยู่ในพระราชหัตถเลขาของรัชกาลที่หก ถึงท่านเจ้าอาวาสวัดบ้านแหลม รายการตอนนี้ตั้งข้อสังเกตว่าหลวงพ่อบ้านแหลมนั้นมีซ้อนกันถึงสองตำนานนะครับ ตำนานหนึ่งเนี่ยพระพุทธรูปลอยน้ำชาวเรือไปพบแล้วก็อาราธนาขึ้นมาที่นี่ ซึ่งตำนานนี้ถือว่าเป็นไปได้จริง ในขณะที่อีกตำนานหนึ่งเนี่ยเป็นตำนานเรื่องพระสามพี่น้อง เป็นตำนานที่น่าจะเกิดในช่วงสมัยรัชกาลที่ห้าแล้วล่ะ ที่ชาวมอญหลังจากเลิกทาสก็ไปมาหาสู่กันได้โดยสะดวก แล้วก็ผูกพระศักดิ์สิทธิ์ในสามชุมชน ชาวมอญก็เป็นพี่น้องกัน พระในสามชุมชนก็เป็นพี่น้องกันด้วย โดยส่วนตัวผมก็ศรัทธาทั้งหลวงพ่อโต หลวงพ่อโสธร แล้วก็หลวงพ่อบ้านแหลม ไปกราบท่านเนี่ยก็สัมผัสถึงความศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็เกิดศรัทธาภายในใจ แต่ว่าเราจะมีทางเลือกสามทางครับ คือหนึ่งเปลี่ยนศรัทธาเป็นพลังทางปัญญาศึกษาพระธรรมวินัยนี่คือทางเลือกที่หนึ่ง ทางเลือกที่สองก็คือปีถัดๆไปก็ไปขอพรให้ท่านคุ้มครองเราเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ทางเลือกที่สามก็คือพอศรัทธาแล้วเมื่อใครพูดอะไรเราก็เชื่อเชื่อไปหมด นี่คือทางเลือกที่สาม ทางเลือกมีสามทางขึ้นอยู่กับว่าคุณผู้ชมจะเลือกทางไหน